จะเอาเอาแผ่นมาบ้างลองลองลองดู
คือ ได้ครับ เดี๋ยวผมขอดู sub หน่อยเฮีย
โอเค
เออขอซับอย่างเดียวนะ
เฮียเฮียเฮีย sub sub ตอนนี้มีกี่ลูกยังไงบ้าง sub เนี่ย เพราะว่ามีแฟนคลับถามมาเยอะ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวยังมียังมีมีหลายตัวมีมี
มีเยอะกว่านี้ อ่า เป็นเป็นว่าอันนี้คือที่เห็นนะมีเยอะกว่านี้
ยามาฮ่า อืมอืม
อันนี้มันเป็นยังไงบ้างเฮีย เป็น เป็นไฟยังไงบ้าง
ไปสองร้อยสิบโวลต์หมดเลย
คือหมายถึง
คือเราไปไปพันเอาเอาหม้อแปลงไปพันมาใหม่เป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์
ฮะ พันมาใหม่เลย จากร้านที่นี่เลย โอ้โห เพราะว่า
จากโรงงานหม้อหม้อหม้อแปลงโรงงาน
ปกติแล้วมันจะ
บ้านหม้อเขาชำนาญเรื่องการพันอยู่แล้วมันจะมีที่ที่พันทองทองแดงใช่ไหม
อืม ที่ทำ
พันหม้อแปลง
หม้อแปลง
คือ
แปลงให้เป็นสองร้อยยี่สิบ
คือหม้อแปลงพวกนี้มันมันมันมีสองขด
ฮะ
มันมันมีไฟเข้ากับไฟออก
ฮะ
ครับ
แต่โรงงานพันก็คือเอาพันพันไฟเข้าจากร้อยโวลต์เอาออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าไป
ฮะ เออ
อืม
แทน
ก็คือพันให้เลย
อืม
แล้วทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ไม่มีผลเลย เสียงไม่มีผลอะไรเลย
วัดหมดทุกอย่างเข้าเข้ากันเป๊ะ
เหรอฮะ โอ้ราคาเท่าไหร่มั่ง เดี๋ยวดิ อันนี้พันแล้วเนี่ยสามพันแปดยังไงเฮีย
ครับ
ตัวนี้ยามาฮ่า
อันนี้ยามาฮ่านะ
อ่า
sub สามพันแปด
ตัวรุ่นอะไรเนี่ย
ยามาฮ่านะฮะ
มองเห็นไหม
ไม่รู้รุ่นแล้วตอนเนี้ย
รุ่นมันจะอยู่หลัง
คือได้แล้วล่ะ
รุ่นอยู่ข้างหลัง
คือสามพันแปดนี่
โอ้ยยามาฮ่า
อันนี้ Denon สามพัน
เดนนอน
สามพันสาม
สามพันสาม
อืม
นี่ sub นะ
ครับ
ถูกมาก
อันอันอันนี้เจ
ส่วนนี้ล่ะ
บี แอล อันอันอันนี้เป็นเป็นของ เจ บี แอล
อันนี้เจ
เจบี
บีแอล
แอล อันนี้รุ่นมันปะ
อันนี้อ่าเก้าพันห้า
รุ่นสามหกโปร
สามหนึ่งหก
อ่า
Pro
นี่นะ
เก้าพันห้า
ก็คือ เจ บี แอล ก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดตัวนี้เอาเอาไปขับพวกลำโพงจะเป็นลำโพงประเภทไหน
ก็ก็พวกพวกพวกอ่าพวกเชลทั่วไปทั่วไป
ใช้ เชลทั่วไป
อืม
ได้
ได้หมดเลย
ได้หมด แล้วอันนี้คือ Onkyo อันนี้ sub เหมือนกัน
ออนเกียว
ครับ
นี่นะฮะสองร้อยยี่สิบโวลต์อันนี้สี่พันเองเหรอเฮีย
ครับ
โอ้ย Onkyo
พี่เห็นด้าน หลังยังพี่โน
sub Onkyo ไหน
นี่ข้างหลัง เอส แอล หนึ่งศูนย์ห้า
นี่นะ เป็น sub นะฮะ
อ่า
sub Onkyo ข้างล่างไม่ใช่ sub ใช่ไหมเฮียไพโอเนีย
เสียงกลางครับ
เสียงกลาง
เสียงกลางเป็นไบไว
อ่าลองลองยกดูดิว่าเสียงกลางน้ำหนักเป็นยังไงบ้างตัวนี้
โอ้
อันนี้เสียงกลาง
โอ้ แค่จับก็ยังอืม
เดี๋ยว
เกินสิบอะ
ไพโอเนียนี้เป็นคู่เลยเปล่าหรือว่าไง
อันไหน
กลางกลางอันนี้กลาง
นี่เสียงกลางไงตัวเดียว
กลางตัวเดียว
หมายหมายถึง center
center ใช่
อ๋อ
center เออ
โอ้ center Pioneer เหรอ
ครับอันนี้เป็น bi-wire
อันนี้เท่าไหร่อะฮะ center นี่เดี๋ยวราคาเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อันนี้จะอยู่ห้าพันกว่าบาทแล้วครับประมาณห้าพันบาทห้าพันเศษ
เบา
นี่นี่เมื่อกี้เห็นราคาอยู่นี่แป๊บๆฟังนะฮะ
นี่
อันนี้สี่พัน
เป็นแคปล่านะ
เทพระ
นี่นี่เบนเบนช่วยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหนีหนีราคานี่โอ้สี่พัน
นะทำอะไร อ๋อ
สี่
เก้า
สี่พันเก้า
พันเก้า
นะฮะโอ้โหนี่ Pioneer
เทพระ
เป็น center นะหืม
มันต้องเอาไปคู่กับตัวไหนนะ
แคปล่า
ลองลองดูได้ลองประมาณน้ำหนักกี่กิโล
ผมต้องมี ผมว่าเกินสิบอะ หนักมาก
โอ้โห ถูกนะ สี่พันเก้าเองนะฮะ Pioneer เป็น center นะ ใครที่มองหา center ดีๆอยู่นะ
พวกนี้เซนเซอร์มันมันเอาไป
ส่ง ดูหนังไง
ดูหนัง
ฟังฟังเสียงกลางเสียง อันนี้ส่งนะ ขอขอบอกว่ามีมีการส่งนะส่งส่งทุกตัว
ส่งทุกตัว
ส่งแต่ว่ามีมีราคาคนส่ง ไม่แพงหรอก
อ่า
นิดหน่อยเท่าไหร่สี่ห้าร้อยได้ไหม
ครับ ไม่ถึงแล้วแล้วแต่
เนาะ
แล้วแต่น้ำหนัก
แล้วแต่น้ำหนัก
แล้วแต่น้ำหนักมากกว่า
แล้วแต่พื้นที่ด้วย
ฮะ sub มีอีกไหมเฮีย คือคือ sub ที่เห็นเนี่ยมีแต่ว่าเอามาโชว์แค่นี้
ครับ อืม
นะ
เดี๋ยวแล้วนะถ้าถ้าถ้าซับนี่มัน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 ก็มีหลายตัวนะ
ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาลงมาไม่เอามา
ไม่เอาลงมาแต่จริงๆคือ
เออ ครับ ที่
sub sub เนี่ย
ที่ที่แปลงแปลงเรียบร้อยแล้วนะ
โทรมา
sub เนี่ยเป็นสองร้อยยี่สิบทั้งหมดแล้ว
ใช่ ใช่
คือเฮียจะแปลงให้เลย
ใช่
ทำให้เลยเรียบร้อยไม่ต้องแบบ
เอ้
อืม
ไปหาร้าน
พวกพวกนี้ของคุณให้ข้อมูลยัง
ฮะ ยังคือแล้วอันนี้คือ
ตัวนี้ของของวิกเตอร์นะ
วิกเตอร์ ฮะ
ตัวนี้ดอกดอกแปดนิ้วแล้วก็มีเตียงแหลมเป็น
ฮะ
horn
อ่าเป็น horn
นะ แล้วตูดของมันนี่นะคุณเสียบ
เสียบได้
อ๋อเป็นเป็น
อ๋อเป็นลำโพงกลางแจ้ง พี เอ ได้ด้วยโอ้โหนี่ทั้งนั้นเลยอันนี้อันนี้
ได้
พี เอ ทั้งนั้นเลยนี่เนี่ย
ครับตัวเอตัวนี้ของแรมซ่าตัวนี้สิบสองนิ้วนะ
พีวี ฮะ
ดอกสิบสองนิ้ว
อันนี้เจ็ดพันกว่าบาทเองเจ็ดพันแปดเองนะฮะอันนี้เท่าไหร่นี่นี่ราคาอยู่อันนี้เจ็ดพันนะเดี๋ยวผม
ครับเดี๋ยวแปลง ต้นราคาหน้านะราคาพอๆกันอะนะ
ผม อ่าประมาณนี้นะเจ็ดถึงแปดพัน
ประมาณนี้พอๆกันครับ
นะต่อต่อได้เยอะกว่านี้
ครับ
อ่า
<laughs> โทรต่อเฮีย
ไปคุยกันเองนะหลังบ้าน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้
ครับ
ไม่ต้องห่วงโทรมาได้เลยแล้วผมปักแผนที่ไว้ให้นะมาดูได้เลยเดี๋ยวหลายคนเข้ามาไม่ถูกเอางี้ดีกว่าหลายหลายคนคือบ่นกันเยอะเลยว่าเพราะว่าบ้านหม้อตอกซอกซอยเยอะ
มายังไง เออ
เดี๋ยวผมปักแผนที่ปัก location ตรงร้านให้เลย
อืม นะ เออเยี่ยมเลยเยี่ยม
หมายถึงว่า
ไม่
เลย
คุณคุณกด
เรา
location แล้วคุณเดินมาตามเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 
ใช่ใช่
เราไปโน่นมูไป
จะสังเกตสังเกตไว้
ผมผมไม่เคยปัก location ร้านไง
เหรอ
ผมปักโทรแต่ location บ้านหม้อ
อืม
มันไปโผล่ที่แยกบ้านหม้อ
แยกบ้านหม้อเลย
แต่ก็นึกหาไม่เจอ
แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปักหมุดใหม่
ตั้งแต่คลิปนี้
บ้านหม้อพลาซ่า
ตั้งแต่คลิปเดือนนี้เป็นต้นไป
ครับ
ผมจะปักแบบว่าผมจะไปอยู่ที่ร้านแล้วผมจะปักตรงนั้นเลย
ปักหมุดตรงนั้นเลย
แล้วคุณก็เดินตามหมุดมาเลยดีกว่า
เอาได้ได้เอาเดินนะเอาเดินนะ
แล้วเฮีย เดินแล้วเฮียธนคมจะอยู่ที่ร้านทุกวัน
ครับ
ตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งก็คือว่าไปหาเฮียก่อนที่ร้าน
อ่า
แล้วเฮียเนี่ยจะพามาดูตรงนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวมีชั้นสอง
อ่า
มีให้เลือกอีก
อ่า
หลายชั้นสำหรับพ่อค้าอยากได้เนี่ยก็มาเอาได้
ก็มาดิวกันเอา
นะแต่ว่าพ่อค้าต้องเข้าใจนะว่าลำโพงเนี่ยมันเป็นลำโพงอีก
คัดเกต
คัดเกรดไม่ใช่มันไม่ใช่แบบกองกองมากับตู้
ครับ ไม่ใช่ ชั่งน้ำหนักมา
เพราะนั้นราคาอาจจะได้อีกระดับหนึ่ง
ครับ
นะไม่ใช่ว่าเป็นลำโพงแบบว่ากองมาคัด
ชั่งน้ำหนักมา
จากจากตู้คัดเออชั่งน้ำหนักมาเพราะนั้นอันนั้นสภาพจะต่างกัน
อืมอืม มันก็ มันก็นั่นอีกแบบ
แต่อันเนี้ยผมว่าถ้าเกิดคนที่ซื้อไปใช้เห็นอ่ะชอบแน่นอน
ครับ
นะเพราะดูสภาพลำโพงนี้มันพร้อมใช้
อ่า
พร้อมใช้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่
ไม่ต้องแบบเอ้ยย้อมแมวมาไหมมาแบบ
อ่า อย่าง
มันคู่มันเนื้อเปล่าอะไรเงี้ย
อย่าง sub เนี่ยเฮียเปลี่ยนหม้อแปลงให้เลยอ่ะ
ครับ
คือไปใช้ไฟบ้านเราได้เลยอ่ะ
สองร้อยยี่สิบได้เลยเพราะปกติแล้วมันจะเป็นร้อยสิบเนาะ
ใช่เห็นไหม เออต้องซื้อหม้อแปลงอีก
ครับ
ไปเสียบผิดพังอีกนะ
บึ้ม
แต่ลำโพงเนี่ยไม่จำเป็น
ครับ
ลำลำโพงเนี่ยมันต่อกับเครื่องเสียงเพราะนั้นลำโพงไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเท่าไหร่ก็ได้
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องมีไฟแค่มีสัญญาณออกไป
อ่า แต่ตรงนี้เฮียก็ลองได้นะ
ครับ
จริงๆตรงนี้ก็ลองได้มันมีที่ลองหลายที่
มา เดี๋ยวผมผมผมมีตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะ
อ่านี่มีตัวท็อปอีกนี่นะตรงนี้คือเครื่องเนี่ยเอาไว้ลองนะ
ลอง
ไม่ได้เอาไว้ขาย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวคนมาขอซื้อไม่เข้าใจ
อ่าฮะ
เพราะว่า
มา
ได้
เดี๋ยว
ฮะ
นานๆไปยกตัวนั้นมาเลย
ไหนคู่ไหน
ผู้ไหนผู้ดำเหรอ
เออผู้ดำ
อ่า
เทียบ
โอ้นี่ยามาฮ่ามีเป็น นี่ Onkyo มีเป็นพรึบเลยนะเนี่ย Onkyo มีเป็นทับเลย
ว่า เทียบเทียบ
อ๋อ อ่ะ
อ่า
นี่มีขาไม้ขายนะฮะสี่พันบาทเองเนี่ย นี่นะฮะ
สวยเนาะ
ฐานไม้ใช่ใช่สวยสวยมาก ไอ้สี่พันนี้เป็นคู่นะเฮียไอ้ฐานอะ
มันคู่ครับ
ไม่ใช่อันเดียวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฐานไม้
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ตัวนี้ของยี่ห้อเคฟนะ
เทียบนี่ ฮาร์ดเทป
ของอังกฤษ
อ่าพอออกเสียงผิด
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะลองลองฟังเสียงดูแล้ว
อ่าฟังเสียงลองเลยอ่า
อ่าได้